อากูเขากำพร้าเตี่ยทำไร่ยากะแม่อยู่
อยู่บ้าน
ที่เหนือ อำเภอ ท่ามะกาไปไม่สู้ไกลเท่าไร อยู่มา เขา ว่ากะแม่ว่า แม่จ๋า เตี่ยแกทำ ไร่ ยามาแต่ไหนไหน กำไร ก็ไม่มีเหลือ ข้า จะใคร่ขอไปทำนา กะ เขาดู เผื่อ จะดี แต่ แม่หาไถ วัว ให้ ที ได้ไหมจ๊ะ แม่ว่าโอ เจ้าอย่า เพ้อและ ละ ทำไร่ เมื่อเตี่ย เจ้า เขาทำ ใช้ จะไม่มี กำไร เมื่อไร เล่าแต่ได้มา ก็ใช้ที และสองภัย